สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวพัฒน์จัดโสพินเลขที่ 16 มาจากโรงเรียนแจ้งวิทยา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/7ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอหัวข้อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียค่ะ และก่อนอื่นนะคะมาพบกับสมาชิกกลุ่มกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฐานิกาสุวรรณันท์เลขที่ 22 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/7ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำเพชรทองนินเลขที่ 21 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาบัวนุ่มเลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลชยาประเสริฐเลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพินันทองปัญจาเลขที่ 27 ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาเริ่ม กันใน ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ ค่ะ เรามาเริ่มกันในที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียค่ะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 7,692,024 ตารางกิโลเมตรค่ะ แต่เป็นแผ่นดินในภาคพื้นทวีป 7,659,861 ตารางกิโลเมตรค่ะ ที่เหลือนะคะเป็นเกาะขนาดเล็ก โดยมีเกาะแทสเมเนียนะคะ เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ โดยทั่วไป65%ที่เป็นราบสูงค่ะ และตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นทะเลทรายแห้งแล้งค่ะ และทุรกันดารนะคะ มีพื้นที่ที่เป็นน้ำเพียงแค่1% ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ชาวออสเตรเลียนะคะ เรียกดินแดนที่แห้งแล้งและทุรกันดารนี้ว่าเอาแบ็คค่ะ ประชากรออสเตรเลียส่วนใหญ่นะคะ อาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งด้าน ตะวัน ออกหลังแนวเทือก เขาเกรทดิไวดิ้งค่ะ ซึ่งแบ่งแยกชายฝั่งตะวันออกกับเขตเอาแบ็กมีแม่น้ำสายสำคัญอยู่ทางภูมิภาคตะวันออกได้แก่ แม่น้ำดาร์ลิงและแม่น้ำเมอรี่ค่ะ ส่วนตอนกลางของประเทศนี้นะคะ เรียกว่าเขตเซ็นทรัลโลแลนด์ค่ะ เป็นเขตที่แห้งแล้งที่สุด แม่น้ำลำธารต่างๆนะคะ อาจแห้งสนิทเป็นเวลาหลายปีค่ะ มีเขตเพาะปลูกกันเพียง7%ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ
สองนะคะ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองค่ะ นับตั้งแต่คศ 1821 นะคะ เป็นพวกอดีตนักโทษหมดในบทบาทในสังคม เกิดการขยายชุมชนและการจัดตั้งรัฐบาลต่างๆ ขึ้นเป็นอิสระจากกัน ขณะเดียวกันนะคะอำนาจของข้าหลวงก็ถูกกำจัดลงค่ะ และเป็นรัฐบาลอังกฤษก็ออกกฎหมายนะคะ ให้มีการจัดตั้งสถานนิติบัญญัติขึ้นเป็นสภาที่ปรึกษาแก่ข้าหลวงค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมีการเรียกร้องรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชากรมากขึ้น รัฐสภาอังกฤษก็ได้ผ่านพระราชบัญญัติในคศ 1842 ค่ะกำหนดให้สภานิติบัญญัติในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 36 คนค่ะ และใน
ค่ะต่อไปนะคะ ในคศ 1851 ได้มีการค้นพบทองคำในรัฐนิวเซาท์เวลส์และรัฐวิกตอเรียค่ะ ทำให้ชาวตะวันตกและชาติต่างๆ พากันอพยพหลั่งไหลเข้ามา การลงคะแนนโดยมีวิธีลับค่ะ การให้เงินเดือนแก่ผู้แทนราษฎรออสเตรเลียจึงเป็นเวทีเรียกร้องทางการเมือง จนเกิดการจัดตั้งระบบสภานิติบัญญัติสองสภาค่ะ และในคศ 1856 รัฐวิกตอเรียก็เป็นผู้นำในการลงคะแนนโดยวิธีลับค่ะ ออสเตรเลียเป็นชาติแรกค่ะที่ใช้วิธีดังกล่าวทำให้เกิดคำศัพท์ทางการเมืองว่าการลงคะแนนแบบออสเตรเลีย ซึ่งหมายถึงการลงคะแนนโดยวิธีลับค่ะ
ค่ะ ต่อมาในคศ 1857 นะคะ รัฐวิกตอเรียยกเลิกข้อกำหนดการ ครองทรัพย์สินอื่นเป็นคุณสมบัติของผู้ลงคะแนนเสียงในสภา ล่าง ส่วนรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ออกกฎหมายการปฏิบัติรูปเลือกตั้งในคศ 1858 การลงคะแนนโดยวิธี ลับและการยกเลิก ข้อกำหนดของการครองทรัพย์สินแก่ผู้ ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่และการแบ่งเขตการเลือกตั้งโดยวิธีการ ดังกล่าวนั้นออสเตรเลียจึงพัฒนาการทางการเมืองที่ก้าวหน้า กว่าอังกฤษ รัฐเซาท์ออสเตรเลียยังเป็นผู้นำให้สิทธิการลงสมัครตั้งแต่ แก่สตรี เป็นรัฐแรกในคศ 1897
ใน ค.ศ. 1901 รัฐต่างๆ ได้รวมตัวกันเป็นประเทศเรียกว่า เครือรัฐออสเตรเลีย จัดการปกครองในรูปแบบของสหพันธรัฐ ส่วนสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของพลเมืองทั้งประเทศ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลและทำหน้าที่กำหนดนโยบาย และบริหารประเทศอย่างไรก็ดี ออสเตรเลียก็ยังมีความสัมพันธ์กับอังกฤษ โดยมีฐานะเป็นอาณาจักรโดมินิโอ ในจักรวรรดิอังกฤษและเข้าร่วมรบเป็นฝ่ายอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง ในปัจจุบันออสเตรเลียเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกของเครือจักรภพ มีองค์ประมุขของอังกฤษเป็นผู้นำค่ะ
ต่อไปด้านการปศุสัตว์นะคะ โดยทั่วดินแดนออสเตรเลียเป็นที่แห้งแล้ง ทั้งยังขาด พืชเกษตรกรรมอีกด้วยค่ะ แต่ออสเตรเลียนะคะก็มีภูมิอากาศและทุ่งกว้างที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะแกะค่ะ ในกลางทศวรรษที่ 1790 นะคะ จอห์น แม็กอาเธอร์ได้ริเริ่มนำแกะพันธุ์ เมอริโนนะคะ ที่ให้ขนแกะหนานุ่มมาทดลอง เลี้ยงจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจค่ะ โดยในปลายทศวรรษที่ 1840 นะคะ ได้เพิ่มจำนวนถึง 1.5 ล้านตัวค่ะ ก่อให้เกิดการขยายพื้นที่ในการเลี้ยงแกะรวมทั้งวัวนะคะ และการตั้งชุมชนใหม่ๆที่สำคัญ เช่น พอร์ตฟิลิป ต่อมาคือรัฐวิกตอเรียค่ะ และดินแดนที่ลึกเข้าไปในทวีป ขนแกะนะคะ จึงกลายเป็นสินค้าส่งออก ไปยังอังกฤษที่สำคัญค่ะ และทำให้อุตสาหกรรมการทอผ้าขนสัตว์นะคะ ของอังกฤษขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ
ต่อไปนะคะด้านการเกษตร ในช่วงทศวรรษที่ 1850 ทองคำกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้สูงมาพัฒนาประเทศ แต่ระหว่างค.ศ. 1860 ถึง 1870 ทองคำเริ่มลดน้อยลงรัฐต่างๆ ได้ดำเนินนโยบายการเปิดพรมแดนเพื่อขยายพื้นที่การเกษตรอย่างไรก็ดี แม้นโยบายส่งเสริมการเกษตรจะไม่ได้ผลสูงสุดเพราะที่ดินจำนวนหนึ่งถูกพวกทำปศุสัตว์ ใช้เล่ห์กลเข้าครอบครอง อีกทั้งเกษตรกรขาดประสบการณ์ในการเพาะปลูกจนเป็นหนี้ธนาคาร และต้องสูญเสียที่ดิน แต่ที่ดินจำนวนหนึ่งก็ได้รับการบุกเบิกเพื่อทำการเกษตร เช่น ในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย แต่ที่เกษตรกรรมเจริญอย่างกว้างขวางเป็นต้น
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีการนำพันธุ์ข้าวสารสาลี่จากอังกฤษ และแอฟริกาใต้มาปรับปรุงพันธุ์เหมาะสมกับภูมิสภาพอากาศของออสเตรเลีย คือพันธุ์ข้าว คือข้าวพันธุ์บ๊อบและข้าวพันธุ์เฟเดเรชั่นทำให้ออสเตรเลียเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้า ด้านการเกษตรต่อมาได้มีการนำพืชผักผลไม้ ต่างๆ มาปรับปรุงพันธุ์โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยต่างๆ จนเป็นประเทศผู้นำส่งออกพันธุ์พืชผลไม้ต่างๆ ค่ะ
สี่นะคะ การพัฒนาด้านการสังคมและศิลปวัฒนธรรมค่ะ ความเสมอภาคของคนขาวค่ะ แม้ออสเตรเลียจะเป็นดินแดนที่อยู่ใกล้ทวีปเอเชีย อีกทั้งชาวอะบอริจินิสก็เดินทางอพยพมาจากเอเชียเกือบทั้งหมด มาจากอังกฤษนับถือคริสตศาสนาทำให้สังคมและวัฒนธรรมออสเตรเลีย มีลักษณะเป็นตะวันตก อย่างไรก็ดีสังคมออสเตรเลียจะเป็นสังคมที่มีความทัดเทียมกันค่ะ ทางชนชั้นทั้งภูมิภาคทางหลังครอบครัวและชาติตระกูล เรียกว่าสังคมแบบเสมอภาคค่ะ เพราะในช่วงของการอพยพนั้นไม่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลทางการ เดิน ทางมาตั้งแต่แหล่งด้วย พวกอดีตนักโทษรวมทั้งบุตรหลาน จึงสามารถสร้างฐานะและมีบทบาทสำคัญในการร่วมก่อตั้ง อาณานิคมได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะในทศวรรษ 1850 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการค้นพบทองคำค่ะทำให้กระบวนการเรียกร้องและปฏิรูปกฎหมายการเลือกตั้งเข้มแข็งขึ้นค่ะ นำไปสู่การขยายสิทธิการเลือกตั้งให้แก่ผู้ชายทุกคนนะคะ โดยปราศจากการคัดค้านของชนชั้นขุนนางและเกิดขึ้นก่อนประเทศอังกฤษเป็นเวลาหลายปี ในขณะเดียวกันนะคะ การเข้ามาแสวงโชคของชาวจีนที่มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเชื้อชาติ และลัทธิศาสนาที่แตกต่างกันจากชาวตะวันตก เช่น การไว้หางเปียนะคะ การรับประทานอาหารด้วยตะเกียบ การสูบฝิ่น หรือการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ ทำให้ชาวอาณานิคมออสเตรเลียเริ่มมีอคติต่อคนผิวเหลืองค่ะ จนก่อให้เกิดความรังเกียจและต่อต้านนะคะ อันนำไปสู่การ ออกกฎหมายรัฐต่างๆ เพื่อป้องกันการอพยพเข้ามา อยู่อาศัยของคนผิวเหลืองทั้ง คนผิวดำค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ การสร้าง สังคมนานาชาติและอัตลักษณ์ของทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ในทศวรรษ 1960 รัฐบาลให้ความสนใจในวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอบอริจินิส อีกทั้งต่อมายังส่งมอบสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าต่างๆ คืนให้แก่ชาวอบอริจินิสเพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของเผ่า และสืบทอดวัฒนธรรมความเชื่อถือ ศิลปวัฒนธรรม อบอริจินิสก็ได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากรัฐบาล อีกทั้งศิลปิน ชาวออสเตรเลียก็ได้รับการกระตุ้นให้หันมาสนใจในรูปแบบของศิลปะ อบอริจินิสมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาผสมผสานเพื่อความเร้าความสนใจและจินตนาการของผู้ชมมากขึ้น เพื่อเป็นอัตลักษณ์ของศิลปะออสเตรเลีย ในปัจจุบันค่ะ
อะไร มีอีกหนึ่งสไลด์ไหม เอาไปสไลด์สุดท้ายเลย
ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง ออสเตรเลียรอดพ้นจากการเป็นสนามรบแต่การขาดแคลน สินค้าอุตสาหกรรมนำเข้าต่างๆ ทำให้รัฐบาล หันมาส่งเสริมอุตสาหกรรมประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมมีการจัดตั้งโรงถลุงเหล็ก และการทำอุตสาหกรรมแร่ต่างๆ ปัจจุบันออสเตรเลียเป็นประเทศผู้นำที่สำคัญที่สุดในการส่งออกแร่ถ่านหิน บ็อกไซต์ รวมทั้งทอง
ต่อไปนะคะมรดกชิ้นสำคัญของออสเตรเลียนะคะ ที่ทิ้งไว้ให้แก่ชาวโลกคือ วิธีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีลับในการเลือกตั้งค่ะ ออสเตรเลียเป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้วิธีนี้ตั้งแต่คศ 1856 ซึ่งแต่แรกนั้นนะคะ จะเรียกว่าการลงคะแนนเสียงแบบออสเตรเลียค่ะ ต่อมาให้สิทธิการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแก่ผู้ชายทุกคน ส่วนผู้หญิงในออสเตรเลียในอาณานิคมเซาท์ออสเตรเลียได้รับสิทธิลงคะแนน เสียงเลือกตั้งในคศ 1894 นับว่าเป็นดินแดนที่สองแห่งโลกค่ะ กลุ่มของพวกหนูนะคะก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่ง